สวัสดีครับพบกับศูนย์เมตตาเนอร์สซิ่งแคร์นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่หนองแขมนะครับ อยู่บ้านสวนนะครับ มาส่ง พี่ก้อยนะครับ มารับเคส ที่หนองแขมนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ก้อยแนะนำตัวเองว่าชื่ออะไรและ rate เงินเดือนเท่าไหร่เชิญพี่ก้อยแนะนำตัวเองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ ชื่อจริงชื่อวันสิริพันสุขค่ะ
ครับผม
อ่า เหรียญเงินเดือนที่ได้แล้วก็ อยู่สองเหมาจ่ายสองพันแปดสองหมื่นแปดค่ะ
เหมาจ่ายใช่ไหมครับ ครับผม
แล้วก็อยู่กับศูนย์เมตตามาสองปีแล้วค่ะ
ครับผม ก็
บรรยากาศบ้านสวนดีมากเลยค่ะ
ครับ ก็รับงานกับคุณแม่เมี่ยงมาสองปีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ารับเงินเป็นยังไงบ้างครับ
รับเงินตรงกับนายจ้างค่ะศูนย์นี้ศูนย์เมตตาใจดีมากดูแลลูกน้องเป็นกันเองมากเลยค่ะ
ครับผมระหว่าง ครับ ขอบคุณครับพี่ก้อยก็ก็ระหว่างกลับมาลองงานความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะ อืมดีใจแล้วก็
เหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมศูนย์เมตตาเหมือนว่าดูแลลูกน้องดีมากแล้วก็อบอุ่นเหมือนแบบเป็นญาติส่วนหนึ่งของศูนย์เมตตาเลย
ครับ ครับผมก็ขอบคุณพี่ก้อยนะครับ
ค่ะ
ที่อ่าอยู่เคียงข้างกับศูนย์เมตตามาเข้าปีที่สองนะครับ
ค่ะ
ก็อ่าพี่ๆบริบาลท่านใดนะครับ ที่ต้องการสมัครงานนะครับ หรือว่า อยากจะสมัครงานตำแหน่งดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุ แล้วก็พี่เลี้ยงเด็กนะครับ เชิญเข้ามาได้นะครับ ที่ศูนย์เมตตานะครับ ศูนย์เรามีที่พักนะครับ มีข้าวให้นะครับ ก็หัก ครั้งเดียวจบรับเงินตรงกับนายจ้างนะครับ ก็แล้วก็ฝากลูกค้าด้วยนะครับอ่าที่กำลังมองหาพนักงานดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุและพี่เลี้ยงเด็กนะครับ ศูนย์เมตตามีพนักงานนะครับ พร้อม standby นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกดูโปรไฟล์แล้วก็ประวัติการทำงานได้นะครับ วันนี้เราสองคนขออนุญาตเข้าไปเซ็นสัญญาก่อนนะครับ ฝากศูนย์เมตตาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย